นั่นคือช่วงดาบนะครับ อันนี้เห็นแม่ ทด
พี่ตู่ครับพี่ตู่
ฮะฮะที่ดูครับ นะครับ นี่เป็นเพื่อนนี่
ทุเรียน
เป็นทั้งเรียนครับคนครับ
แม่ปลูกหัวผักเนาะ
หอหอนครับนี่ครับ
แม่ปลูกหัวผักเนาะ
หอหอนครับ ครับ ตอนนี้อินรันเห็ดอิชอเพลงครับ มีทั้งขา นะครับ
แม่ปลูกหัวผักเนาะ
นะครับ
ปลูกหอมไว้
หอหอนครับคนครับ นะครับ
ไม่ไม่ได้ไปตลาดก็กินของตัวเองเนาะ
ครับมีเคอครับคนครับ ครับ
แม่ปลูกหอม
นะครับ
ทมปรุงเนาะก่อนได้ก็ได้
กำลังงอกกำลังงอกขึ้นครับคนครับ
หัวผักกำลังออก
นะครับ หอมหอมต้องอ่อครับคนครับ คนครับ คนละสองวันครับละสองเวลาครับคนครับ
เวลาเดียว
นะครับ
หดเวลาเดียว
นะครับ
นี่เขาหอมมากๆมันยังไปอยู่นี่
อันละหนึ่งครั้งครับคนครับ อันชาครับ
มันเด็ดเนาะ
นะครับ
มันเด็ดก็ต้องหุ
นะครับ ด้านหลังนี้เป็นด้าน อิดคอเพลงครับมีทั้ง มีทั้งกล้วยต้นมะพร้าว นะครับ
มีทั้ง หอม
มีทั้งต้น ดีดันครับ สารันครับ มีทั้งต้นขนุนครับ นี่ครับ ตะไคร้ครับทุกคนครับตะไคร้ครับ นี่ครับ กดครับ นี่ครับ ต้นแถวครับ ต้นเงาะครับคนครับอยู่ที่นี่ครับหลายอย่างครับครบมังกรครับ หมากครับ
ตายแล้วหมัก ตายแล้ว
ตายนี่ฮี
ไม่ต้องเอามันหรอกเพราะว่าแม่ไม่ได้เคี้ยวหมาก
เออ เอออังแคนครับนี่ครับเอออังแคนครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมครับ นี่ครับ อันนี้โอ้ยหอม โอ้ยหอมครับนี่ครับทุกคนครับ ครบเน็ตครับด้านนี้ด้าน เพชรอิดคอเพลงครับ ทุกคนครับ ครับทุกคนครับ
พูดหวานมันเนาะ นกไปกับนกหลับกับนี้ อัดตรง
อันอัดเอาเฮอไร เออ
คุยกับเป็น เดี๋ยวมันจะพูดให้กันเลยเห็นไหม บัดเห็นมันห้องบัด
นะครับต้นอะไรเนี่ย ต้นขิงเออขิง ต้นขิงครับนี่ครับต้นขิงครับ อะไรไม่รู้
พูดยกมันห้องนะมันห้อง
นี่ครับคนครับ
พูดเลย
ครับ
มาทำคลิปก็ทิ้งกัน มานี่เลยนี่
ทุกคนครับ
ที่ที่สอง
ดูครับ ทุกคนครับ
ต้นมะนาว
มีทั้งต้นผักหวานต้นผักอมผักอม มีทั้งผักนาวครับ นี่ครับ นี่ครับต้นนาครับ นี่ครับ ต้นผักนาวครับ ครบแล้วครับต้นหวายครับมีทั้งต้นต้นขาม ต้นมะขามต้นน้ำลำไย หน่อไม้ครับ ครบครับขอได้ว่าเขตอิดเคอเพลงครับ นี่ครับ คนครับ ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ รถเป็นคันดาเหอ
ใช่ไหม ต้นผักหวาน
หนึ่งครั้งครับ
วันละหนึ่งครั้ง ผักหวานน่ะสามวันสามครั้งหลุดที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันเคยอยู่เขาผักหวาน
พอจบคลิปได้ดีครับในคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์อยู่ คนมาให้ให้ผมเลยครับครับทุกคนครับครับคน
ลูกบ่าวนก